มาดู complimentary นะคะ ว้าว ที่นี่เขาให้กาแฟของ Key Coffee Item เนาะที่ไว้ฉีดเสื้อผ้านะคะ ทุกคลิปที่สาวแซบรีวิวโรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึง ว้าว โรงแรมนี้ดีมากเลยนะคะ เขามีน้ำแช่เย็นไว้ให้ด้วยนะ เป็นน้ำมาจากภูเขาไฟฟูจินะคะ
Twin non smoking หมื่นสองนะครับ
ค่ะ
ก็ยี่สิบสี่
ห้องน้ำนะคะ ค่อนข้างกว้าง ถือว่ากว้างเลย
ถุงมือแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย อะไรอ่ะน่ากิน
แกงกะหรี่จ้า
ดูน่ากินมากเลย
สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็อบลุงนะคะ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรวบรัดนะ เราเนี่ยมาพักกันที่โรงแรมที่มีชื่อว่า Koriyama View Hotel Annex นะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานี Koriyama ในจังหวัดฟุกุชิมะค่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆมาเที่ยวฟุกุชิมะนะ ก็อาจจะมาพักที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าในห้องพักของโรงแรม View Hotel Annex เนี่ย Koriyama เป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะห้องที่เราพักนะ ก็อยู่ห้องเบอร์เจ็ดสองเจ็ดนะคะ อยู่ชั้นเจ็ดเนาะ พอเปิดปิดประตูมา เราก็จะเจอกระจกตรงนี้นะคะ เป็นกระจกบานเต็มตัวนะคะ แล้วก็มีช่องวางรองเท้าเนาะ แล้วก็เราเจอตู้เสื้อผ้าเลย โอ้ โรงแรมนี้ดี มีหมอน มีหมอนเสริมให้เราด้วยนะ สองใบ ไม่ต้องโทรขอนะคะ นี้มีที่แขวน มีไม้ช้อนรองเท้า มีแปรง แปรงปัดนะคะ แล้วก็มีที่ขัดรองเท้า มี slipper ให้ สามคู่แน่ แสดงห้องนี้แบบนอนได้ max สุดสามหรือเปล่า นี่นะคะ ก็เป็นตู้เลื่อนแบบนี้เนาะ อืม ถ้าด้านนี้นะคะ เขาก็จะมี item เนาะที่ไว้ฉีดเสื้อผ้านะคะ ทุกคลิปที่สาวแซบรีวิวโรงแรมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึง item นี้นะ ก็ให้ใช้เวลาเราใส่กางเกงยีนซ้ำ เสื้อแจ็คเก็ต หรือว่าไปกินปิ้งย่างมีกลิ่นอะไรเงี้ย เราก็ฉีดตัวนี้นะคะ นอกจากจะดับกลิ่นแล้วก็ช่วย เอ่อ ฆ่าแบคทีเรียด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเตารีดนะคะ เตารีดกางเกงของคุณผู้ชายเนาะ ชอบตรงที่เขาให้หมอนมาเลยเนี่ย เราไม่ต้องขอ อ่า ต่อมานะคะ ก็เป็นห้องนอนค่ะ อันนี้ก็เป็นเตียงทวินนะคะ เราก็เลือกแบบเป็นเตียงแยกเนาะ เพราะว่าห้องมันจะได้ดูกว้างแล้วก็สบายขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ เขาก็มีเป็น living นะคะ เป็นมุม living เล็กๆ เอาไว้ให้เราด้วย แต่ว่ามันก็แอบแปลกนิดนึงนะ นั่งแล้วก็เดินขึ้นเตียงเลย ส่วนด้านซ้ายมืออันนี้รกนิดนึงพอดีเอาของมาวางนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถวางพวกกระเป๋าได้ น้ำนี่เราซื้อมาเองนะคะ ในห้องไม่มีแต่เรามาวางไว้ก่อน โอเค มาดูนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตู้เซฟนะคะ เขาก็จะมี safety box ให้ มาดู complimentary นะคะ ว้าว ที่นี่เขาให้กาแฟของ Key Coffee นะคะ เป็นแบบ drip นี่นะคะ และอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เป็นชานะคะ เป็น น่าจะเป็นชาของท้องถิ่นเนาะ ของ Koriyama เดี๋ยวต้องลองนะคะ มีชามาให้ แล้วก็มีกาแฟมาให้นะคะ ลิ้นชักข้างล่างเป็นอะไรเอ่ย อ่า ไม่มีอะไรเอาไว้ใส่ของได้นะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะ ก็จะมีสาย มีสายให้เนาะ เผื่อใครลืมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสายแลน แล้วก็มีปลั๊กแบบ Type A นะคะ เป็นแบบคล้ายๆปลั๊กสามตา มีช่องต่อสามอันนะคะ เพราะว่าเขามีหัวปลั๊กให้ด้านบนเนี่ย มีสอง สองช่อง แต่เผื่อใครเสียบเยอะกว่านั้นนะคะ ชาร์จเยอะกว่านั้นเขาก็จะมีตัวนี้ให้ดีจังเลย นี่ก็มี Wi-Fi นะคะ เขาก็มี Wi-Fi ให้ด้วย มีโทรศัพท์ อันนี้รีสอร์ทนะคะ เผื่อว่าเราไม่อยากไปกินข้าวข้างนอก อยากจะกินที่นี่เราก็สามารถสั่งที่นี่ได้เลยนะคะ มีกระติกน้ำร้อน แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ว้าว โรงแรมนี้ดีมากเลยนะคะ เขามีน้ำแช่เย็นไว้ให้ด้วยนะ เป็นน้ำมาจากภูเขาไฟฟูจินะคะ คือปกติอะน้อยโรงแรมที่จะให้น้ำเนาะ ถ้าเป็น Business hotel นะคะ แต่ว่าที่นี่เออเขาดีมาก เขาให้มาเลยนะคะ นอกจากนั้นเขายังมีไฟฉายให้ด้วยนะ อยู่ตรงนี้เผื่อเกิดแบบไฟดับเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยเราก็เปิดได้ มีถังขยะนะคะ ขยะเขาไม่ได้แยกเนาะ ถ้าอย่างเราจะทิ้งขวดเนี่ย สาวแซ่บก็จะวางขวดเอาไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศ มีปลั๊กตรงนี้อีกที่หนึ่ง ดีจัง มีปลั๊กเยอะมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องหน่อย มองไม่เห็นอะไรเลย ไว้เดี๋ยวตอนเช้าจะมาส่องให้ดูที อ๋อ มันเป็นระเบียงอะ ตรงเนี้ยมันสามารถเดินออกไปได้ แต่เราเดินไปไม่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสภาพเตียงนะคะ ชอบที่มีหมอนมาให้เยอะนะคะถ้าหมอน
อืม
หมอนไม่พอ เราก็ไปเอาที่ตู้ได้
เอาจริงๆหมอนมันก็เป็นหมอนแบบแปลกๆนะมันกอดลำบาก
ไม่หรอก เป็นหมอนที่แบบ living เปล่าอืม
เออหมอนสำหรับโซฟาเดี๋ยวจะรีวิวนี่ค่อนข้างสากนะ
อืม
ให้ประมาณสามส่วนหมอนนี้ต้องขอข้างล่างนะครับ
ดูหมอนแน่นน่ะ
แน่นแต่ให้
ไม่ไม่เขาให้มาแล้วใช่
อ๋อมีให้แล้วเอองั้นไม่ต้องขอนะ
ถึงบอกว่าโรงแรมนี้ดีแล้วข้อดีอย่างนะคะ
เออ
เขาก็มีที่ชาร์จบริเวณหัวเตียงให้ด้วยนะ มีปลั๊กสองอัน มี ยู เอส บี ดีงามมากมาย มีที่วางสิ่งของบนหัวเตียงนะคะ อย่างเช่นพวกเราเนี่ย มีพวกเราใส่แว่นนะ ก็ชอบวางหัวเตียงกัน ก็สะดวกดี มีไบเบิลให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำนิดนึง เมื่อกี้ยังไม่ได้รีวิวห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ ค่อนข้างกว้าง ถือว่ากว้างเลย ก็เป็นโถนั่งนะคะ สไตล์ญี่ปุ่น ก็มีอุปกรณ์คำสั่งต่างๆนะคะ อยู่ด้านซ้าย มีไดร์เป่าผมนะคะ ยอดฮิตเลย Panasonic มีที่เสียบตรงนี้ แล้วก็มีพวก complimentary ต่างๆ เออ โรงแรมนี้ดีเนาะ อันนี้เขาก็ Vanity Kit นะคะ ก็จัดเซตให้เราเรียบร้อย มีที่ถูตัวด้วย มีแก้วมาสามใบ แสดงว่าห้องนี้เราสามารถพักแบบสามคนได้ เผื่อบางทีแบบเป็น Family นะ พ่อแม่ลูกอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเครื่องใช้ต่างๆนะคะ อันนี้ยี่ห้ออะไรเอ่ย La Beauty นะคะ ยังไม่เคยใช้เดี๋ยวต้องลอง โอ้ แล้วก็ชอบฝักบัวแบบนี้เพราะว่าเหมือนของที่บ้านเลย ผสมน้ำมาให้ดีงาม ก็ถ้าร้อนแล้วก็หมุนไปแดงนะคะ แล้วก็ถ้าเย็นก็สีน้ำเงิน เขาบอกว่าน้ำดื่มที่เนี่ยดื่มได้นะคะ แต่น้ำดื่มถ้าเป็นน้ำน้ำก๊อกที่ดื่มได้แล้วเพื่อนๆจะเห็นจุดแดงกับจุดสีน้ำเงินเนี่ย แนะนำถ้าเป็นน้ำกินให้หมุนมาทางสีน้ำเงินนะคะ ถ้าน้ำร้อนก็คือลองจากน้ำเย็นเนี่ยแหละใส่กาต้มน้ำแล้วไปต้ม เพราะว่าถ้ามันเป็นน้ำร้อนอ่ะ เราไม่สามารถกินได้ เพราะว่ามันจะผ่านแบบในท่อมันอาจจะมีตะกันมีอะไรต่างๆนะคะ ไม่แนะนำให้กินได้แค่น้ำเย็นอย่างเดียวค่ะ
อืม มาดูให้ดูกันหน่อยว่าจะกดรีวิวราคาให้ดูนะครับ
ค่ะ
ก็ ตอนนี้ราคา Koriyama View Hotel Annex เนี่ย
อืม
เริ่มต้นที่ประมาณหมื่นเยนนะ ก็ สามพัน บาท
สามพัน บาท ใช่
ใช่ ก็ถ้าดู อ่า ใช่ใช่ประมาณ สามพัน บาท เดี๋ยวลองเข้าไปดูรายละเอียดทีนะ ช่วงนี้เขาลดราคาอยู่นะ เนื่องจากอาจจะมีนักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับ
อืม
จาก หมื่นหกพัน นะ ก็ค่อนข้างแพง อันนี้เป็น small double non smoking นะครับ
อือหือ
เดี๋ยวลองดูห้องที่เราพักกันหน่อยว่า double non smoking ของเราน่าจะเป็น twin ใช่ไหม
อ๋อทวิน อืม นี่ไง
twin non smoking หมื่นสองพัน นะครับ
ค่ะ
ก็ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร หนึ่ง single bed สองอัน
อืม
max two adult นะครับ ก็ประมาณ หมื่นสองพัน
อืม
ตกประมาณ
สี่พัน นิดๆอืม
อ่าก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค
โอเคค่ะ ขอจบรีวิวรวบรัดของเราแต่เพียงเท่านี้ อ๋อ ยังไม่จบ เดี๋ยวเรามีอาหารเช้า
อืม
เดี๋ยวจะไปรีวิวต่อค่ะ
เดี๋ยวรอดูรีวิวอาหารเช้านะครับ นี่นะครับ มีข้าวด้วยเนาะ
ส่วนอันนี้เป็นมิโซะซุปนะคะ เขาก็ให้เรามาตักเอง
อืม
เดี๋ยวตักให้ไหมพี่
อืม
คือข้างในเขาใส่เต้าหู้มาให้แล้วแหละเราแค่แบบตัก
อืม
โอ้ยมีโมมิจิด้วยนะเนี่ย เอาต้นหอมไหม
อืมเอา
ตรงนี้ก็เป็นถ้วยซุปนะคะ แล้วก็มีโซน เอ่อ เขาเรียกอะไร คอนเฟกเนาะ นม อันนี้ก็เป็นโทโรโรเพสนะคะ อันนี้ก็เป็นสาหร่าย นัตโต้นะคะ นี่ก็เป็นอะไรคะ เป็นซุปเหมือนกัน
ก็มีสองเหมือนกัน
มิโซะเหมือนกัน เขาก็มีของเหมือนกันแล้วแหละ
อืม
ขนมปัง
มีคาเล่ด้วย
อืม ใช่เผื่อเผื่อใครอยากกินแบบ
อืม
มองไม่เห็นอะมันมืด ข้าวคาเรนะคะ นี่ก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็มีขนมปัง ขนมปังดีมากเลยอ่ะ เขาใส่พลาสติกทุกอย่างเนาะ โอเคไหม
อืม
ส่วนโซนนี้นะคะ ก็เป็นโซนน้ำเนาะ เขาก็จะมีนม มีน้ำส้ม มีน้ำมะเขือเทศ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ก็ให้เรามาตักเอง เวลาเรามาตักอ่ะ เราต้องใส่ถุงมือ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกาแฟนะคะ แล้วก็มีชาร้อน นี่นะคะ ก็เป็นหน้าตาอาหารเนาะ ของโรงแรม View Hotel นะคะ เขาก็จัดที่นั่งให้เรา ส่วนเป็นพวกเซตเนี้ย อย่างละเล็กละน้อยที่เป็นต้องตักอะนะคะ ทางโรงแรมเขาก็นำมาเสิร์ฟให้ นอกนั้นข้าวซุป นัตโต้ต่างๆ ขนมปัง อันนี้เราก็เดินไปหยิบเอง นี่นะคะ อันนี้เราก็ไปตักข้าวมา อันนี้เป็นซุป โอ้พี่โอ๊บอะไรอ่ะน่ากิน
แกงกะหรี่จ้า
ดูน่ากินมากเลย แกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะ
แต่ไม่มีเนื้อนะมีแต่
น้ำใช่ไหม
มีแต่อะไรนะเห็ดกับพวก
อืม
ตามสไตล์ประหยัดก็เหมือนกันเนอะ
ใช่ เขาก็จะมีเมนให้เนาะ
อืมเดี๋ยวให้สาวแซ่บชิมนะในชิมข้าวแกงกะหรี่ให้ชมนะครับใช้ได้อยู่นะแต่มันไม่มีเนื้ออะไรไงอืมใช้ได้อยู่ครับ
มาชิมอาหารกันค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแบบ healthy มากๆเลยเนาะ ก็เดี๋ยวชิมเมนูที่เนื้อมีเนื้อสัตว์เป็นล่ำเป็นสันนะ ก็คือเป็นปลาซาบะนะคะ เขาก็ย่างมาให้เราเลย ไม่ต้องไปตักเอง แต่กำลังคิดอยู่ว่าแบบถ้ากินไม่พอเราจะขอเขาเขาเพิ่มได้ไหมนะ นี่อันนี้คือซาบะนะคะ แล้วก็กินกับข้าวเปล่าเนาะ สาวแซ่บกินแล้วนะ ซาบะย่างไว้นานแล้ว ไม่ร้อน ไอ้ ไอ้ร้อนเนี่ยข้าว คิดว่าก็ไม่ได้โดดเด่น เพราะว่ามันก็เหมือนกับที่อื่นทั่วๆไป เพียงแต่ว่า เออ เขามีการจัดการแบบนี้นะในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะ อ๋อ แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า เวลาเราจะเข้ามากินนะคะ เขาก็จะมีแบบต้องระบุวัน เออ ระบุเวลาเนาะ เพราะว่าเขาจำกัดคนให้เราจองก่อน เดี๋ยวกินสไตล์อเมริกันบ้างดีกว่า อันนี้ดูน่ากินอ่ะ อันนี้เป็นแฮมนะคะ ที่เขาทำมาให้ย่างมาแล้ว เขาเรียกย่างไหม หรือว่าเรียกกริล แฮมอร่อย มันไม่ค่อยเหม็นมาก อันนี้ผัก ใช้ได้เลย ให้สาวแซ่บพบลุงไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ